สวัสดีค่ะน้องเพชรน้องพลอย แย่งไม้แย่งไม้โอ้โหคนคนไหน โอ้ เชิญเชิญสัมภาษณ์กันเองเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะโอ้โหคนไหนน้องเพชรน้องพลอยคะคุณแอน คนนี้พลอยคนนี้น้องเพชรใช่ไหมคะ คนนี้น้องเพชรใช่ไหมคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนแย่งแย่งกันนะคะอ่ะคุณแอน ปีแรกเลยไหมคะที่รับบทบาทการเป็นคุณแม่ เออรับบทบาทการเป็นคุณแม่โอ้ ใครเป็นแฟนคลับน้องพลอยคะ แล้วใครเป็นแฟนคลับน้องเพชรคะ เข้ากันเลยอ้าวไม่มีแฟนคลับแอนบอยแล้วเหรอคะ อ๋อ มีแฟนคลับแอนบอยอยู่นะคะอ่ะ <laughs> คุณแอนรู้สึกยังไงบ้างคะที่โอเคพอปีที่แล้วเรายังไม่ได้รับบทบาทการเป็นคุณแม่เลย เราก็ใช้ชีวิตสามีภรรยาแล้วก็ทำงานค่ะลูกแล้วก็ทำงานเนาะแต่ว่าพอมาปีนี้มีสองแฝดเข้ามาแล้วเรารับบทบาทการเป็นคุณแม่อยากจะให้พูดความรู้สึกสำหรับวันแม่ปีแรกต้องเป็นอะไรที่พิเศษมากจริงๆเชิญค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาของแอนไปกัน
ดีใจค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็น เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆ คือแอนอาจจะไม่ได้ อ่าไม่เคยได้คิดว่าจะได้มาเลี้ยงน้องเร็วขนาดนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เซ็นทรัลได้ให้โอกาสกับแอนแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนะคะมาร่วมกิจกรรมในวันแม่ปีนี้ นอนไม่หลับค่ะ นอนไม่หลับตื่นเต้นค่ะ
ทางเซ็นทรัลบอกว่าคุณแอนคือตื่นเต้นมากมีการถามด้วยว่าต้องมา blocking มาซ้อมก่อนไหมซึ่งเราเกรงใจมากๆเลยอ่ะเออกอไก่เหรอ แล้วมีการซ้อมเดินมาไหมคะ ไม่ได้ซ้อม อ๋อตอบไม่ตรงกันแล้ว <laughs> คนหนึงบอกซ้อมคนนึงบอกไม่ซ้อมอ่ะแล้วคราวนี้ถามคุณบอยบ้างจริงๆแล้วเนี่ยคือหน้าที่ความเป็นแม่เนี่ยจริงๆคุณพ่อก็จะควบคู่กันไปด้วยเนาะเพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็รับรับผิดชอบร่วม อ่ะคุณบอยค่ะวันแม่ปีแรกเดี๋ยวต่อไปวันพ่อนะอ่า
ครับ
<laughs> อนาคตนักร้องนี่แหละนางเอกนี่แหละนะคะอ่ะ
เดี๋ยวพ่อร้องเพลงก่อน
<laughs> ไม่ยอมจริงๆอ๋อ อ๋อ bye bye ด้วยอ่ะหนู bye bye เป็นไหมคะน้องพลอย bye bye ส่งจูบเป็นไหมคะ ว้าว น่ารักทำไมคะน่ารักทำไงน่ารักทำไง น่ารัก น่ารักทำไง เออ โอเคคุณบอยตอบคำถามน้อง
ครับผมจริงๆแล้วก็พวกเราก็ยังต้องทำงานอยู่หลักๆที่ดูแลลูกก็คือคุณยายนะครับแม่ของคุณแอนอรดีก็อยู่กับลูกนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ค่ะ
ก็อาจจะมีแบบไปที่สารคามบ้างแล้วก็อยู่ขอนแก่นบ้างแต่หลักๆก็คืออยู่ขอนแก่นครับคุณยายก็จะพาลูกๆนี่เล่นแล้วก็ชอบพูดชอบพาร้องเพลงชอบเต้นอะไรประมาณนี้คือครอบครัวนะครับจริงๆแล้วพวกพวกเราก็แต่งงานกันมาแล้วก็อยู่กันมาเนี่ยก็ร่วมๆสองปีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้เหมือนกับโลกได้เหวี่ยงอีกสองชีวิตเข้ามาในครอบครัว
จริงๆ เหมือนที่เหมือนที่หนูติดตามก็คือคุณแอนบอกว่าโอเค คือถ้าน้องไม่มาสักทีก็ตัดสินใจว่าเราจะทำงานกันไปก่อน แต่เป็นเรื่องที่แบบเหนือเหนือความคาดหมายที่อยู่ดีๆ ก็คือมีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามา ซึ่งมันมีเคมีที่ลิงก์กันได้แบบง่ายมากๆ และไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
มันมันเหมือนกับเรื่องปาฏิหาริย์ครับ
ค่ะ
แต่คือน้องเพิ่งอายุปีเอ่อเอ่อปีกับอีกหกเดือนนะครับเราก็คิดว่ามันอันดับแรกเนี่ยพื้นฐานต้องให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้น้องเพชรน้องพลอยเนี่ยรู้สึกอารมณ์ดีไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเราไม่รู้แต่ว่าอยากให้ลูกได้รับความรักแล้วก็เราก็พยายามที่จะให้เวลากับลูกเยอะๆให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่นให้เขาให้เขาเป็นเป็นเด็กอารมณ์ดีซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคตของเขาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะแฟนคลับนะคะแล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าคุณแอนคุณบอยรวมไปถึงครอบครัวเนาะคุณแม่ก็ดูแลน้องได้อย่างดีมากๆเลย จริงๆเนี่ยคือเวลาดู story ดูคลิปของเขาเนี่ยคือไม่อยากดูตอนที่คนเยอะนะ เพราะว่าบางทีอาจจะร้องไห้แล้วอายคนต้องดูคนเดียว <laughs> อินอินนะคะอินมากๆเลย แล้วก็โอเค คุณแอนขาอยากจะให้ฝากช่องทางการติดตามอ่าแล้วก็อยากจะให้อ่าฝากช่องทางที่จะให้กำลังใจน้องเพชรน้องพลอยด้วยเชิญค่ะ
ช่องทางการติดตามนะครับก็ได้ที่เพจคุณยายเลยนะจะได้เห็นทุกวันเลยนะครับก็จริงๆแล้วคือเราพยายามที่จะให้ทุกคนได้เห็นหลายคนบอกว่าได้ติดตามน้องเพชรน้องพลอยแล้วรู้สึกมีความสุขมีรอยยิ้มแล้วก็ได้ผ่อนคลายในแต่ละวันนะฮะนี่ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกช่องทางของของบอยแล้วก็ของแอนนะครับที่ทางแฟนเพจก็ติดตามได้เช่นเดียวกันครับผม
ขอบคุณค่ะอ่ะน้องเพชรน้องพลอยมีอะไรพูดไหมลูกอ่ะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไงคะอ่ารู้สึกดีนะคะที่ทุกคนมารอตั้งนานนะคะ รู้สึกดีอ่า
เลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหน
<laughs> ใบหวยเลยใบหวยเลยอ่าใบหวยเลย โอเคค่ะอ่ะ คุณแม่แม่ท่านไหนที่อยากจะมอบ moment ดีๆให้กับคุณแอนคุณบอยหรือว่าน้องเพชรน้องพลอยเชิญเลยค่ะ